สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ 803 Talk วันนี้เราอยู่ที่กิจกรรมสัปดาห์แห่งความพร้อมรบ ซึ่งก็มีการตรวจสภาพความพร้อมรบแล้วก็เดินทางไกลซึ่งวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไป ดูบรรยากาศแล้วก็ไปพูดคุยกับ ทหารที่เข้าร่วมกิจกรรมเล็กน้อยครับ การตรวจสภาพความพร้อมรบเนี่ยมีความสำคัญยังไงครับ
มีความสำคัญครับเพราะว่าก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งต้องมีการตรวจก่อนว่า ทหารเราพร้อมปฏิบัติภารกิจไหมพร้อมด้านร่างกายพร้อมด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ไหมตรวจว่าจะ พร้อมที่รับภารกิจแล้วปฏิบัติภารกิจสำเร็จไหมต้องมีการตรวจความพร้อมรถก่อนครับ
ครับวันนี้ก็ เป็นวันดีนะครับที่ได้เห็น ขีดความสามารถของหน่วยที่ มีความพร้อมในเรื่องของยุทโธปกรณ์ ก็จะเป็นด้านกำลังพลด้วยครับ หรือว่ามีความพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจ ให้กับหน่วยเหนือครับ
ก็ได้รู้วิธีการนะครับในการตรวจสภาพความพร้อมรบนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มสมรรถภาพนะครับขีดความสามารถของตนเองในการอดทนนะครับ ทางร่างกายแล้วก็จิตใจในการเดินทางไกลนี่ครับ
สำหรับสัปดาห์แห่งการพร้อมรบเนี่ยมีการเตรียมการยังไงบ้างครับ
สัปดาห์นี้เราก็ได้ทำการ ฝึกซ้อมนะครับในการตรวจสภาพความพร้อมรบ ครับทั้งเรื่อง กำลังพลนะครับเรื่องอาวุธและยุทโธปกรณ์ครับและยานพาหนะด้วยครับทั้งสัปดาห์ครับจนถึงวันนี้วันสุดท้าย
ครับผมรู้สึกเหนื่อยไหมครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติของทหารราบนะครับถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่ว่า เหนื่อยด้วยกันทั้งหมดครับ
ครับผม การฝึกทหารกับการเดินทางไกลไหนเหนื่อยกว่ากันครับ
มันเหนื่อยต่างกันครับ ฝึกทหารใหม่ก็จะอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็เดินทางไกลมันก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับกิจกรรมการตรวจพร้อมรบแล้วก็เดินทางไกลแล้วพบกับ803 Talk ได้ใหม่สัปดาห์ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ